ในเมืองสตุ๊ดการ์ดเนี่ย นะคะ คือเป็นอาณาจักรแห่ง Mercedes-Benz จริงๆ
สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ Mercedes-Benz ที่เมืองสตุ๊ดการ์ดประเทศเยอรมนีค่ะ ไปกันค่ะ
ตรงนี้คือ เอ่อ Mercedes-Benz Museum นะคะ พิพิธภัณฑ์ Mercedes-Benz นะคะ ดูเขาทำอลังการจริงๆนะคะ อลังการจริงๆ ดูพิพิธภัณฑ์ของเขา นะคะ คือเอ่อ บางทีนะคะที่เขาจัดนิทรรศการจัดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีรถ Mercedes-Benz รุ่นต่างๆ รุ่นเก่าๆอย่างเงี้ย มาจอดโชว์เต็มลานด้านนอกอย่างเงี้ยนะคะ แต่ช่วงนี้คงยังไม่มีจัดเท่าไหร่ พิพิธภัณฑ์ Mercedes-Benz นะคะ เอ่อ เขาจะเปิดบริการ วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา เอ่อ แล้วก็ บัตรเข้าชมนี่นะคะ บัตร เอ่อ หนึ่งวัน สิบ ยูโรค่ะ และ เอ่อ ถ้าคุณมาตอนบ่ายหรือตอนค่ำนะคะ เพราะว่าที่ขายตั๋วเขาจะปิด เอ่อ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ถ้าคุณมาช่วงบ่ายๆนะคะ ช่วง เอ่อ ก่อน สิบเจ็ดนาฬิกานิดหน่อยหรือ สิบเจ็ดนาฬิกาช่วงเนี้ย ซื้อบัตรได้ในราคา ห้า ยูโรนะคะ นี่นะคะ คือทางเข้าตรงนี้ ตรงนั้นคือทางออกค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะคะ นี่นะคะ คือด้านในของ เอ่อ พิพิธภัณฑ์ Mercedes-Benz นะคะ เอ่อ ช่วงนี้โคโรนานะคะ ก็ต้องมีการควบคุมกันหน่อย นะคะ อันนี้คือมาตรการเวลาคุณเข้ามานะคะ ก็ต้อง เอ่อ แสดงใบ เอ่อ ตรวจโคโรนาที่มีผลเป็นลบก่อน หรือใครที่ฉีดวัคซีนครบแล้วก็โชว์ หรือแสดงแอปหรือสมุด เอ่อ บันทึกการฉีดวัคซีนน่ะนะคะ ให้ เอ่อ เจ้าหน้าที่ที่นี่ดูนะคะ แล้วคุณก็สามารถเดินชม ภายในได้ แต่ว่าถ้าจะเข้าไปข้างในจริงๆ ต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ เดี๋ยว เอ่อ เดินเข้ามาแล้วนะคะ เนี่ย เราจะเห็นนี่คือ เอ่อ พิพิธภัณฑ์ ภายในพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็มีลิฟต์แก้วขึ้นไปด้วย ถ้าใครอยากขึ้นลิฟต์นะคะ แต่ว่าถ้าอยากเดินดูเฉยๆ เนี่ย อย่างตรงนี้นะคะ ก็มี เอ่อ รถจอดโชว์อยู่บ้างนะคะ ไป ไปดูกันค่ะ ว้าวดูนะคะ อันนี้เป็น ร้านกาแฟด้วยนะคะ โอ้ ดูนะคะดูนะคะ นี่ ดูเขาจัดโชว์รถนะคะ รุ่นต่างๆจัดแสดงรุ่นต่างๆนะคะ เดี๋ยวดูกันค่ะ นี่ Mercedes-Benz นะคะ ว้าว ดูนะคะ นี่ โน่น ฝั่งโน้นด้วยนะคะ ข้างล่างด้วย เห็นไหมคะ ว้าว ใครเป็นแฟน Mercedes-Benz บ้างคะ โอ้ดูรถคันนี้ นี่ที่จอดโชว์ด้านนอกนะคะ ใครที่รู้ ดีเรื่องราวเกี่ยวกับรถนะคะ โดยเฉพาะ Mercedes-Benz สามารถอธิบายรายละเอียดได้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวดิฉันเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องนี้ พาเข้ามาชมนะคะพิพิธภัณฑ์ Mercedes-Benz โน่นค่ะฝั่งโน้นด้วย
ฝั่งที่เราเข้ามาชมนี่นะคะ คือเปิดฟรีค่ะด้านนี้นะคะ ค่าที่เราซื้อบัตรเข้ามาชมเนี่ยเราสามารถขึ้นลิฟต์ไปหรือขึ้นไปชมอีกชั้นต่างๆได้นะคะ
ดูนะคะ ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่พิพิธภัณฑ์ Mercedes-Benz ค่ะ เขาก็จะมีคำบรรยายค่ะทั้งภาษาเยอรมันและภาษาอังกฤษนะคะ แต่เราไม่ไปอ่านรายละเอียดตรงนั้น พาเดินเดินชมค่ะ เดินชม ทั่วๆเฉยๆนะคะ เหมือนรถของเล่น <laughs> หัดทำอะไรก็ไม่รู้ ทดสอบความเร็วหรือเปล่าคะ ตรงนี้ นะคะ เดินชม ที่โชว์รถ Mercedes-Benz ด้านโน้นแล้วนะคะ เราก็ เดินลงไปนี่ค่ะ บันไดเลื่อนนี่นะคะ เราก็จะเห็นร้าน Mercedes-Benz เป็นของที่ระลึกค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น มีเป็นร้านอาหาร มีเป็นช็อปมันนะคะของ Mercedes-Benz โอ้ มีทุกอย่างค่ะ เนี่ยกระป๋องกระเป๋า Mercedes-Benz นะคะ กระเป๋าเดินทาง กระเป๋าต่างๆ นาฬิกา โอ้ย ของที่ระลึกค่ะ ต่างๆมากมาย เนี่ย เลือกซื้อเอา นะคะ ทุกอย่างเป็นโลโก้ Mercedes-Benz ทั้งหมด นี่โมเดลก็มีค่ะ อันนี้ราคา หกพันเก้าร้อย ยูโรนะคะ อันนี้ เกือบ สองหมื่น ยูโรนะคะ ประมาณ เจ็ดแสน กว่านะคะ คันนี้ โอ้ คันนี้ สามหมื่น กว่า สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ยูโร อาตี สามหมื่นห้า ยูโร ทุกอย่างนะคะ Mercedes Mercedes-Benz Gift Shop นะคะ ของที่ระลึก ใครชอบอันไหนก็เลือกซื้อเอาค่ะ ทีนี้ ถ้าแฟน Mercedes-Benz จริงๆนะคะ ถ้วยน้ำชา กระติกน้ำร้อนอะไรต่างๆเนี่ย นี่ ก็ต้องเป็น Mercedes-Benz ค่ะ ทุกอย่าง ทุกอย่างนะคะ เป็น Mercedes-Benz ทั้งหมด กระเป๋าก็มีค่ะ กระเป๋าสุภาพสตรีก็มี ออมสินก็มี โอ้ อันนี้ เป็นโมเดลรถ Mercedes-Benz ค่ะ ดูรถคันนี้ค่ะ ทุกอย่างนะคะ รถเข็นเด็กก็ Mercedes-Benz ค่ะ <laughs> เออนะคะ ของที่ระลึกของเล็กๆน้อยๆโมเดลรถ Mercedes-Benz รุ่นต่างๆ เห็นไหมคะ ใครอยากได้อะไรบอกนะคะ คันนี้รถอะไรเนี่ย นี่เขาออกแบบมา นี่ค่ะใครอยากอ่านอ่านเลยนะคะ ดูคันนี้เขาเปิดให้เห็นเลยค่ะเครื่องใน ระบบต่างๆแล้วก็ดู เขาทำโปร่งใสให้เห็นเลยนะคะ นี่ที่ประตูค่ะ นี่ตรงประตูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอันนี้เขาเปลือยให้เห็นเลยค่ะเห็นไหมคะ เปลือยให้เห็นเลย ด้านในพวงมาลัย ด้านในอันนี้ด้านในถังน้ำมัน ให้เห็นหมดเลยค่ะดูสิ ดูด้านหลังค่ะ นี่นะคะ คือเขาเปลือยให้เห็นเลยค่ะว่าอะไรเป็นยังไงอยู่ที่ไหน นะคะ รถคันนี้ เป็นรถอะไรเนี่ย ดูคันนี้นะคะ เข็มขัด เครื่องประดับ นะคะ นี่ เคสใส่โทรศัพท์โอ้ยมีหมดค่ะ พวงกุญแจ <laughs> นาฬิกานะคะ นี่คือร้านขายของที่ระลึกนะคะจาก Mercedes-Benz ที่ Mercedes-Benz Museum นะคะหรือพิพิธภัณฑ์ Mercedes-Benz
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ